วันนี้เราก็จะมาทำการเปิดแพ็ค Iconic Moment Barcelona แล้วก็เปิดแพ็ค Player of the Week ที่เพิ่งเข้าใน pes สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นแพ็คแรกกันนะครับผม สวัสดีครับ คุณอยู่กับผม Channel yes pes สองพันยี่สิบ นะครับผม วันนี้เราก็จะมาทำการเปิดแพ็คเริ่มจากแพ็ค Iconic Barcelona นะครับผม เป้าหมายหลักของเราในวันนี้โรนัลดินโญ่ G นะครับ ตัวนี้ต้องเรียกได้ว่า stat ของเขานี่มาในระดับที่โหดเลยทีเดียวนะครับ max stat ของเขาทำได้อยู่ที่ เก้าสิบเก้า เริ่มมาถึงเนี่ยค่าพวก dribbling อะไรนี่ก็ให้มาที่สูงมากๆเลยฮะ ความเร็วพอมี balance ดีพอได้นะครับผมสำหรับโรนัลดินโญ่ G นะครับสำหรับตัวที่เหลือครับก็จะมีเดโคแล้วก็กาเลสปูโยนะครับผมก็มาเริ่มกันที่แพ็คแรกเลยนะครับ เราไปกันแบบไวๆนะฮะ iconic แรกของปีนะครับ ไปที่สเปนนะฮะ โอ้โห มาร์คอันเดเทสเตเกนนะครับผมนายทวารทีมชาติเยอรมันมือหนึ่งของบาร์เซโลนาครับ ก็ไม่น่าเกลียดนะครับ ได้บอลดำมา ลูกที่สองเราไปต่อกันแบบไวๆเลยนะฮะ ไปที่ประเทศสเปนนะครับ เท้าขวาบอลดำ เสื้อหมายเลขสามอย่างนี้ เคราดปิเก้นะครับผม เซนเตอร์แบ็กชาว Spanish จากบาร์เซโลนาฮะ ก็ใช้ได้นะฮะ นี่ก็จะเป็นบอลฟรีลูกสุดท้ายที่โคนามิแจกนะฮะ มาดูกันครับ สเปนอีกแล้วนะครับ บอลเงินบาซ่านะฮะ ทรินเคานะครับผม มาดูตัวที่สี่นะครับ ก็จะใช้ทองตัวเองนะครับ ร้อยทอง มาที่สเปนนะครับ บอลดำเท้าขวานะครับผม เบอร์เสื้อ ยี่สิบเอ็ด แฟรงกี้ เดยองนะครับ ก็ใช้ได้อีกตัวหนึ่งนะ มาดูลูกที่ห้ากันต่อเลยครับ แบบไวๆฮะ iconic จะมาไหม สเปนนะครับผม บอลดำเท้าซ้ายฮะ เบอร์สิบแปด จอร์ดี้ อันบา นะครับผม อีกลูกหนึ่งฮะ น่าจะลูกสั่งลาแล้ว สเปนครับ บอลเงิน goalkeeper ครับ ไปโน่นเลยฮะสำหรับ iconic บาร์เซโลนาก็เปิดมา หก ตัวครับ ไม่ได้สักตัวเลยนะฮะ แต่ก็ยังโชคดีครับที่มีบอลดำหลายตัวอยู่ สำหรับแพ็ค Player of the Week เดี๋ยวก็จะขอยกไปเป็นคลิปถัดไปแล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ